3-4 วันหรือว่า 5 วันนี่แหละส้มจำไม่ได้เนาะ นี่ดอกมันก็เห็นชัดมากขึ้น นี่นะคะ นี่ เต็มเลย เนี่ยตอนแรกส้มนึกว่ามันจะไม่รอดเห็นปะมันไม่มีใบแล้วมันโกนเกลี้ยงหมดเลยเพราะว่าส้มรดน้ำแล้วมันก็ร่วงหล่นไปหมดเลยนะคะ นี่ นี่เต็มเลย นี่นะคะเต็มเลยเห็นใบไหมมันหงิกงอเห็นไหมเนี่ย จับนิดเดียวมันก็ร่วงมันก็หล่นละหมดแล้วนึกว่ามันจะไม่รอด แต่รอดเอาไร้เม็ดนะคะที่ส้มปลูกเนาะเดี๋ยวส้มจะมีวิดีโอก่อนหน้านี้ให้ดูด้วยนะว่าแบบใบเนี่ยเห็นปะใบมันโกรนหมดเลยแต่อันเนี้ย มันใบมันเริ่มมาแล้วนะเนี่ยเริ่มขึ้นบ้างแล้วนะ อันเนี้ยเพิ่งผ่านไปประมาณ 4-5 วันได้ประมาณนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ส้มมาถ่ายภาพนิ่งไว้แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดู เนี่ยกล้องก็ไม่โฟกัสขออภัยนะคะ โฟกัสแล้วเนี่ย นี่เห็นไหม แมวมาแล้วเอ้ย <laughs> มดมาแล้ว นี่นะคะมดเต็มเลยอ่ะมีใครมีวิธีกำจัดมดดีๆบอกส้มบ้างดิ เนี่ยส้มจะเอามากำจัดมดเห็นปะมันกินเกสรหมดเลยส้มกลัวมะนาวจะไม่ขึ้น เนี่ย มันขึ้นเต็มเลยนะเนี่ยมดอ่ะ เนี่ยเห็นดอกมะนาวปะอันนี้เป็นมะนาวไร้เม็ดนะคะเห็นพี่พลเขาไปซื้อมาเขาบอกว่าไร้เม็ดเพราะส้มไม่ชอบมะนาวมีเม็ด ส้มชอบแบบไร้เม็ดไม่รู้มันชื่อพันธุ์อะไรแต่ส้มเรียกอย่างนี้ตลอดใครรู้ก็เม็ดคอมเมนต์มาให้ส้มมาบอกส้มได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะส้มจะได้รู้ เนี่ยแล้วก็วิธีกำจัดมดด้วยวิธีทำให้มันใบดก ลูกดกนะคะเมื่อก่อนก็ปลูกลูกดกแต่ว่าอยู่ดีๆมันก็เฉาตายไม่รู้มันเป็นเพราะแก่หรืออะไรส่วนพริกเนี่ย ก็ถ้าใครมีวิธีฟื้นฟูมันก็บอกด้วยนะคะเนี่ยตอนนี้ใบมันก็เห็นปะ หงิกหงิกงองออย่างเงี้ยเหมือนเฉาเฉาอ่ะ ดอกก็ยังไม่ออกสักทีแต่มาพร้อมกันนะสองอันเนี้ยมะนาวไร้เม็ดกับพริกเนี่ยมาพร้อมกัน อันนี้ก็เป็นต้นลองกอง <laughs> ไม่น่าจะขึ้นหรอกเพราะว่ามันต้นใหญ่ มันก็ขึ้นมาส้มก็เลยปล่อยอันนี้คือส้มเอาเม็ดมากินเสร็จแล้วส้มก็เอาเม็ดโยนใส่กระถางนะคะมันก็มาขึ้นเอง นี่ ก็เป็นส่วนเล็กๆของส้มนะคะไม่ได้ใหญ่มากมายเนาะ นี่ให้ดูมะนาวอีกรอบ นี่ค่ะ ปะดอกดกมาก มันจะมีคลิปก่อนหน้านี้ที่ส้มให้ดูส้มจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆติดตามว่ามันเป็นอะไรยังไงมั่งนะคะนี่